One U I แปดจุดห้า พร้อมเผยแพร่คุณสมบัติใหม่ ฟีเจอร์สรุปและจัดลำดับแจ้งเตือนอัตโนมัติ One U I แปดจุดห้า กำลังจะมาแล้ว คุณสมบัติใหม่ล่าสุดของระบบปฏิบัติการนี้คือการสรุปและจัดลำดับการแจ้งเตือนด้วย Galaxy AI ซึ่งอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series ในช่วงต้นปีหน้าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำคัญจากแอปที่ตัวเองเลือกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทราบหรือไม่ว่าช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นข้อมูลหลุดออกมาจาก One U I แปดจุดห้า อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าตาตัวใหม่ ของนาฬิกาหน้าจอล็อก https colon slash slash reuters com slash next big minor change for the new one U I แปด ห้า สองศูนย์สองหก slash หรือแผงตั้งค่าด่วนแบบใหม่ https colon slash slash reuters com slash one u แปด leak with all new design quick panel slash ซึ่งเป็นการอัปเดตที่น่าสนใจมาก แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ก็คือข้อมูลล่าสุดจาก Semiguru https colon slash slash semiguru com slash one u แปด ห้า view let u prioritize notification slash ที่เปิดเผยว่าฟีเจอร์ Galaxy AI ตัวไหมันจะมีคุณสมบัติในการจัดการแจ้งเตือนสำคัญของแต่ละแอป โดยให้ผู้ใช้กำหนดเอง และจะแสดงการแจ้งเตือนของแอปที่ถูกเลือกไว้ในตำแหน่งสูงสุด และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจจากภาพที่หลุดออกมาพบว่าฟีเจอร์นี้มีโลโก้ Galaxy AI ปรากฏอยู่ด้วย ซึ่งอาจเป็นสัญลักษณ์ว่า Samsung จะนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการจัดเรียงและสรุปการแจ้งเตือนแต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจคือการประมวลผลข้อมูลจะเกิดขึ้นภายในเครื่อง on device เพื่อให้ข้อมูลของผู้ใช้เป็นส่วนตัวมากที่สุด ในขณะนี้ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนว่าฟีเจอร์การจัดการแจ้งเตือน จะเข้ามาใน One U I แปดจุดห้า เวอร์ชันเบต้าที่กำลังจะปล่อยในช่วงต้นปีหน้าหรือไม่แต่มีความเป็นไปได้สูงที่สุดว่า One U I แปดจุดห้า เวอร์ชันเสถียรบนพื้นฐานของ Android 16 จะมาในตอนเดียวกับการเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Series แต่ทราบหรือไม่ว่าคุณกำลังรอคอยคุณสมบัตินี้หรือไม่ คุณคิดว่าการใช้ AI ในการจัดการแจ้งเตือน จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง